จ้องอยู่ครับงั้น ดูลาดราวอยู่
ใส่เสื้อเบอร์อะไรนะ
ใส่เสื้อเบอร์ 10ซะด้วย รอดูนะครับอีกแป๊บนึง
มันจะถ่าย
มันมองซ้ายแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเห็นลูกชิ้นแล้วครับ
อย่างนี้ลงในโซเชียล ไม่เสียนะผิดเรื่องนะ
ไปลงรถ
เออไม่ลงเลยว่ะเลิกปล่อยไปกันแล้ว
อย่างนี้ยังโชคดีขนาดแจ้ง
อย่าไปลงมันเสียดายสงสารมัน
เออ
ขนาดแจ้งยังเอาอีกแล้วทำ
มองซ้ายมองขวา ใส่เสื้อเบอร์ 10ครับเห็นไหมครับ ฟ้าแล้วครับหยิบแล้วนี่ฟุ๊บเรียบร้อยลากมาขึ้นรถชุบ เสร็จมัน ชุบหายไปแล้ว จ้องอยู่ครับงั้น ดูลาดราวอยู่
ใส่เสื้อเบอร์อะไรนะ
ใส่เสื้อเบอร์ 10ซะด้วย รอดูนะครับอีกแป๊บนึง
มันจะถ่าย
มันมองซ้ายแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเห็นลูกชิ้นแล้วครับ
อย่างนี้ลงในโซเชียล ไม่เสียนะผิดเรื่องนะ
ไปลงรถ
เออไม่ลงเลยว่ะเลิกปล่อยไปกันแล้ว
อย่างนี้ยังโชคดีขนาดแจ้ง
อย่าไปลงมันเสียดายสงสารมัน
เออ
ขนาดแจ้งยังเอาอีกแล้วทำ
มองซ้ายมองขวา ใส่เสื้อเบอร์ 10ครับเห็นไหมครับ ฟ้าแล้วครับหยิบแล้วนี่ฟุ๊บเรียบร้อยลากมาขึ้นรถชุบ เสร็จมัน ชุบหายไปแล้ว